สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดูยา เซตสุดท้ายนะครับ หรือว่ารอบสุดท้าย รอบระยะ อาโมเล่นะครับ หรือว่ารอบระยะ เร่งออกด้วย แล้วก็ระยะประกายสีทองด้วย แล้วก็พูดง่ายๆว่าระยะตากเกสรหรือว่าสลัดเกสรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราใช้ยาอะไรกันบ้าง แก้อะไรบ้าง แล้วฉีดไปเพื่ออะไรเยอะแยะขนาดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไล่จากยาผงไปก่อนนะครับ อย่างแรกก็เป็นอีมาแมกติน 20% นะครับ ใช้ตัวนี้ก็บอกก่อนว่าอีมาแมกตินตัวนี้ ใช้ 100 กรัมต่อ 5 ไร่นะครับ หรือ 100 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ โอเคตีว่าซองเนี้ยนะครับต่อ 1 ถังนะครับ หรือต่อ 5 ไร่นะครับ แล้วตัวต่อไปก็ขาดไม่ได้เลยนะครับไทมีโทซีนนะครับ ใช้ 100 กรัมต่อ 5 ไร่นะครับ หรือ 100 กรัมต่อน้ำ200 ลิตร หรือจะใส่มากกว่า 100 กรัมก็ได้นะครับ แล้วแต่ โอเคนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น 13046 ของยี่ห้อนี้นะครับ ตอง3เนาะ ก็คือมันมีต้องบอกก่อนว่ามันมี 13046 สีชมพูกับสีเหลืองนะครับ แล้วแต่ท่านจะสะดวกใช้ ซองนี้ 1 กิโลนะครับ 1 กิโลได้ 10 ไร่นะครับ หรือใช้ 500 กรัมหรือครึ่งกิโลต่อ 5 ไร่นะครับ ตามนี้นะครับ ก็คือครึ่งกิโลต่อ 5 ไร่ หรือว่าครึ่งกิโลต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ ก็จบไปนะครับ แนะนำว่าใส่ยาซองแบบนี้ลงไปก่อนทีละตัวนะครับ เราก็มาดูตัวต่อไปนะครับ ที่เราจะใส่เนาะ ก็เป็นยาแมลงใส่ไปก่อนเช่นเดิมนะครับ ก็จะเป็น2ตัวนี้นะครับ คอพีนาเพอนะครับ ใช้คอพีนาเพอป้องกันหนอนม้วนใบนะครับ หนอนกอก็ได้ม้วนใบก็ได้ได้เหมือนกันนะครับ แต่เก่งม้วนใบกว่าคอพีนาเพอนะครับ ใช้ 300ถึง500 ซีซีนะครับ ต่อ 5 ไร่หรือ 500 ซีซี ต่อ น้ำ200 ลิตรนะครับ ใส่เข้มข้นหน่อยเพราะว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ จะได้จบนะครับ ตัวต่อไปก็เป็น พิโพนิลนะครับพิโพนิลตัวนี้ ใช้ไป 300 ถึง 500 ซีซีนะครับ ต่อ 5 ไร่หรือต่อน้ำ200 ลิตรนะครับพิโพนิลตัวนี้ได้ทั้งหนอนนะครับ เพี้ยบัว นะครับ แล้วแมลงซิ่งนะครับ แมลงพวกเจาะคอรวง หรือแมลงตระกูลปากดูดจะมักจะเก่งนะครับ ใช้พิโพนิลได้หนอนกอก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคเนาะ ก็ ก็มาดูตัวต่อไปเลยนะครับตัวต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับ ลองทดลองใช้เนาะเป็น B Organic นะครับก็ตั้งแต่ที่ซื้อมา1ขวดนะครับขวด500 ซีซีก็ยังใช้ไม่หมดเลยจนมาถึงตอนนี้นะครับ ตัวนี้ก็ขอบอกก่อนว่าผมจะใช้อยู่40 ซีซีนะครับไม่เกิน50 ซีซี ต่อน้ำ200 ลิตรนะครับหรือว่าต่อ5ไร่ตีว่าใช้แค่40 ซีซีนะครับ ต่อ5ไร่เป็นกรดอะมิโนที่ช่วยให้พืชดูดซึมธาตุอาหารนะครับหรือดูดซึมปุ๋ยดูดซึมแร่ธาตุต่างๆได้ดีขึ้นนะครับใช้ B Organic เนาะตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นอันนี้เลยนะครับ2ตัว ขวามือนี่แคลเซียมนะครับใช้20 ซีซีนะครับ20 ซีซีหรือ200 ซีซีดีดง่ายๆว่า200 ซีซีต่อ5ไร่หรือ200 ซีซีต่อ น้ำ200 ลิตรนะครับทั้งคู่เลยนะครับใช้ทั้งคู่เนี่ยเท่ากันนะครับ ก็คือ20 ซีซีต่อเป้นะครับ มันจะเขียนตามฉลากนะครับวิธีสังเกตนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ย ครับเนี่ยคุณอ่านดีๆเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับคุณสังเกตนะครับถ้ามันเขียนว่าอัตรา10ถึง20 ซีซีเนี่ย คุณต้องใช้20 ซีซีนะครับถ้าเป็นแคลเซียมเนี่ย คือถ้ามันเขียนว่า10 ซีซีคุณก็ใช้10 ซีซีนะครับเนี่ย10 ซีซีต่อเป้ตรงนี้นะครับเนี่ย ตามนี้นะครับเป็นแคลเซียมกับธาตุรองธาตุเสริมนะครับใส่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นอามูเล่นะครับ กันเม็ดดำเม็ดลายเม็ดด่างนะครับ หรือการลาดอกกระถินกันทุกอย่างนะครับคุณดูตรงนี้นะครับ EC สารที่เป็นตระกูล EC เนี่ยเราจะใส่เป็นตัวสุดท้ายนะครับผสมเดียวๆเช่นทุกตัวเนี่ยเราจะผสมใส่ถังทีละตัวเช่นผสมใส่กระเป๋งไปทีละอย่างทีละอย่างแล้วก็เทลงถัง200 ลิตรรวมกันนะครับหมดนี่ฉีดรวมกันทีเดียวนะครับอันนี้บอกก่อนว่าใช้แค่15ถึง20 ซีซี นะครับต่อเป้หรือ150ถึง200 ซีซี ต่อน้ำ200 ลิตรหรือต่อ5ไร่หรือคุณจะใช้250ขวดนี้ได้2ถังก็ได้นะครับแล้วแต่พวกคุณนะครับแล้วแต่ความเข้มข้นแล้วแต่คุณจะเลือกใช้นะครับเนี่ยอย่างฉลากมันเขียนว่าอะไรแล้วครับเนี่ย ฉลากมันเขียนว่า20นะครับเนี่ย20คุณก็ใส่ไปสัก20หรือ20 ซีซีต่อเป้นะครับหรือ200 ซีซีต่อ5ไร่หรือ200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรเนาะก็กรุณามีฝาตวงแบบนี้ครับเนี่ย ฝาละ100 ซีซีนะครับตามนี้เนาะก็เป็นอันว่าจบไปนะครับสำหรับเซตยาก็มีประมาณนี้นะครับเป็นยารอบสุดท้ายเนาะ รอบสุดท้ายก็คือรอบที่ฉีดแล้วก็จบแล้วนะครับไม่ฉีดอีกนะครับก็คือยาประมาณนี้นะครับเบ็ดเสร็จหมดแล้วนะครับ ถามผมว่าแพงไหมยาหมดเนี่ย ผมมองว่าเนี่ยแค่ไอ้ขวดเนี้ยนะครับเนี่ยขวดเนี้ยจริงๆมันผมบอกเลยว่าอาโมเล่ขวด500ซีซีเนี่ยจริงๆมันได้15ไร่นะครับ คือเราสามารถเก็บเอาไว้ฉีดได้อีกรอบหนึ่งเลยนะครับแต่จริงๆผมจะใส่หมดอ่ะผมไม่ได้เป็นพวกงกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็ซื้อใหม่นะครับเพราะว่าทุกอย่างเราจดไว้เราทำตารางไว้อยู่แล้วว่าเราควรจะลงทุนอยู่ที่ ไร่ละกี่พันนะครับแล้วก็จะได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่ก็เหมือนง่ายๆพูดง่ายๆว่าคุณลง 4,000 คุณก็ได้ 4,000 อ่ะผมดีดง่ายๆแบบนี้นะครับ โอเคเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูข้าวกันว่าอยู่ในลักษณะเม็ดแบบไหนรวงแบบไหนนะครับก่อนจะฉีดเนาะอันนี้ก็คงเรียนรู้กันไปนะครับเป็นยารอบสุดท้ายของแปลง5451นะครับ ก็มาดู5451กันอีกแถบหนึ่งนะครับหลังจากที่มันออกรวงหมดแล้วนะครับ ก็คือออกบ้างไม่ออกบ้างก็ลักษณะก็ตามนี้นะครับ5451เนาะ ก็ เป็นการฉีดยารอบสุดท้ายแล้วนะครับหรือเรียกง่ายๆว่ารอบอาโมเล่นะครับ ก็ตัวยาก็ขึ้นตั้งแต่หัวคลิปนะครับแต่ขอบอกก่อนว่า ผมลืมบอกตัวยาไปอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือไตไซคาโซนนะครับ เพราะว่าผมลืมบอกไปต้องขออภัยนะครับก็ไปซื้อมาใส่ผสมไปด้วยนะครับผสมไก่ตัวที่1เดี๋ยวผมผสมให้ใหม่ก็ได้นะครับอันนี้คือ5451นะครับที่เราจะฉีดรอบ อะโมเล่นะครับเป็นรอบสุดท้ายเนาะ ลักษณะข้าวก็ประมาณดังนี้นะครับตามนี้เนาะ นี่นะครับลักษณะรวงข้าวเมล็ดข้าวก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้สวยอะไรมากมายก็พอได้นะครับพอดูได้ นะครับนี่นะครับ ลักษณะข้าวเห็นไหมครับว่ามันก็จะมีตากเกสรบ้างงวยบ้างไม่ต้องไปสนใจนะครับเนี่ย นะครับเราก็จะฉีดทั้งหมดแหละครับคือเน้น ความหมายของผมคือรอบอะโมลี่เนี่ยควรฉีดในช่วงที่มันออกรวงหมดแล้วนะครับหรือว่ายังเหลือนิดหน่อยนะครับโดยมองโดยรวมนะครับถ้าโดยรวมมันออกหมดเนี่ยก็คือใช้ได้นะครับจบฉีดได้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมกลับไปเอาไตไซคาโซนก่อนนะครับเพราะว่ายาไตไซคาโซนหมดนะครับลืมเอามา อันนี้นะครับแปลงนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ทำ85ให้ทุกท่านนะครับแปลงนี้ จำนวน3ไร่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไว้ทำ85นะครับส่วนไอ้แปลงเขียวๆนู่นทั้งหมดก็ทำเป็น5451หมดแล้วนะครับเนี่ย หมดแล้วนะครับเอาไว้ขายพันธุ์เนาะ โอเคนะครับ ก็ขอตัวไปเอายาก่อนนะครับ ก็คงจะเข้าใจดีเดี๋ยวผมก็ คงไม่มีคลิปฉีดยาให้เห็นนะครับ ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ ก็สวัสดีครับก็มาต่อจากการที่เรา รีวิวเรื่องยาไปแล้วนะครับเป็นยารอบสุดท้ายเนาะก็เรียกง่ายๆว่ารอบออกรวงนะครับนี่ก็คือลักษณะข้าว5451ออกรวงหมดแล้วนะครับข้าวก็อยู่ในลักษณะออกรวงประมาณนี้นะครับ สังเกตนะครับนี่ว่า เกสรเนี่ยนะครับเขาจะสลัดหมดแล้วเห็นไหมครับก็เหลือโคนๆนิดหน่อยอย่างเงี้ยฉีดได้เลยนะครับก็คือสังเกตว่าข้าวสลัดเกสรและไอ้ที่เราจำเป็นต้องฉีดเม็ดดำเม็ดลายก็เนี่ยเกิดจากไอ้ตัวเนี้ยนะครับเนี่ยไอ้แมงกะบี้ที่เดินอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยที่เดินอยู่เนี่ย เรียกแมงกะบี้เรียกแมงล่าเรียกแมงคล้ายๆแมงกะแท้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยแหละครับ ที่ทำให้เม็ดท่านดำด่าง นะครับเนี่ย ก็อันนี้ก็คือลักษณะที่เราจะมาฉีดยาวันนี้นะครับเป็นยา เขาเรียกว่าฉีด เร่งออกด้วยนะครับเร่งโน้มด้วยแล้วก็เร่งช่วงสลัดเกสรกันเมล็ดดำเมล็ดลายนะครับ กันพวกแมลงปากดูดเจาะคอรวงต่างๆนะครับนี่ก็คือลักษณะข้าวเนาะ ก็โอเคนะครับ ไอแปลงนู้นก็ทำไปหมดแล้วนะครับเป็น5451นะครับ ก็18ไร่นะครับ5451ส่วน95ก็นั่นแหละครับไอที่น้ำเป็นทะเลอยู่นั่นนะครับแปลงนั้นนะเดี๋ยวจะลงเป็น85นะครับให้เป็นวิทยาทานให้แปลงหนึ่งนะครับส่วนหมดนี่ก็เป็น5451นะครับ โอเคเนาะชัดเจนนะครับ ก็อันนี้ก็5451เป็นการขายพันธุ์ทั้งหมดนะครับลักษณะข้าวก็ รวงก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับสลัดเกสรบ้างไม่สลัดบ้างนะครับลักษณะรวงข้าวใบข้าวก็ประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราผสมยาฉีดยานะครับ นี่นะครับลักษณะข้าวเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปฉีดยาก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ